สวัสดีครับ ขณะนี้เวลา อ่า สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดแหลมฉบังนะครับ ตอนนี้คือน้ำกำลังลงนะครับ น้ำลงไปไกลมากเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเวลาน้ำลงอ่ะมันมีอะไรในทะเลบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะมีคนหาหอย คนหาหอยก็จะอยู่แถวนู้นนะครับ เขาหาหอยแถวนู้น เดี๋ยวผมก็จะไปทางไหนดี เดี๋ยวลง ลงเดินดูแถวนี้ก่อน เดี๋ยวก็จะไปดูคนหาหอยอีกทีนะครับ ว่าเขาได้หอยอะไรกันบ้าง แต่ตอนนี้ลงไปดูแถวนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่น้ำกำลังลง ก็ไม่รู้น้ำจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ ตอนนี้มันกำลังลงอยู่นะครับ ลงไปลึกมาก น้ำมันลงไปไกลมากครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าในทะเลมันจะมีอะไรตอนนี้ผมแบบเจอซากฟอสซิลอะไรบางอย่างนะครับ มาดูดีๆแล้วอ่ะเออ มันคือซากฟอสซิล อ่า ปูนะครับ ปู น่าจะเป็นปูม้านะครับ เป็นซากฟอสซิลปูม้า มันน่าจะขาดอากาศหายใจแล้วก็ตุยเย่ไปในที่สุดนะครับ เพราะว่าน้ำลงแล้วมันหายใจไม่ออก ก็ประมาณนั้นครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาเจอปูม้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มันยังไม่ตายนะครับ เพราะมันอยู่ในน้ำครับ แล้วมันว่องไวครับ หายตัวไปแล้วครับ ผมหามันไม่เจอนะครับ ว่าอยู่ไหนแล้ว แต่ผมเห็นอะไรบางอย่างครับ หอยนะครับ หอยเดินได้ ดูดีๆแล้วมันคืออันนั้นครับ ปูเสฉวน ปูเสฉวนที่อยู่ในเปลือกหอยครับ มันก็ตัวนี้น้อยเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ หลายตัวมากนะครับ ก็ดูน่ารักดีนะครับ ปูเสฉวนในเปลือกหอย ตอนนี้นะครับ ผมก็มาเห็นร่องรอยนะครับ ของการร่องรอยของการขุดหอย ค้นหาหอยนะครับ ว่าเออเขาขุดขุดกันประมาณนี้ครับ ขุดขุดพื้นดินเพื่อหาหอย ตรงนู้นครับที่คนกำลังหากันนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้มาเจอหอยบางอย่าง หอยชนิดนี้มันน่าจะชื่อหอยเสียมหรือหอยจอบ ผมก็จำไม่ได้นะครับ น่าจะหอยเสียมนะ แต่นี่มันยังไม่ตายนะครับ ผม เออ ตอนแรกผมก็ดูมันตาย แต่ความจริงมันยังไม่ตายนะครับ ผมก็เลยเอามันไปปล่อยลงทะเลนะครับ หวังว่ามันจะรอด แต่มันจะรอดไม่รอดก็อีกเรื่องหนึ่งของมันนะครับ ก็เออ มันก็ตัวใหญ่นะครับ ถ้าไป ความจริงมันเอาไปกินได้นะ แต่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเจอมันเฉยๆ เห็นยัง มันยังไม่ตายนะครับ เห็นว่ามันจะปิดปากหอย มันยังไม่ตายนะครับ ก็ไปปล่อยลงทะเล ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่งของมันครับ ตอนนี้ผมได้มาพบสิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเออมันอยู่ในเปลือกหอยจับขึ้นมาดูครับ โอ้โห มัน มันน่าจะเป็นปูเสฉวนยักษ์หรือว่ายังไงนะครับ ปูเสฉวนที่ผมเคยเห็นมันตัวเล็กมาก แต่อันนี้เอ้ยปูเสฉวนตัวนี้ตัวใหญ่มาก มันใช่ปูเสฉวนหรือเปล่า ใครรู้ก็คอมเมนต์มาก็ได้นะครับ มัน ปูเสฉวนยักษ์ละกัน ผมก็เรียกว่าปูเสฉวนยักษ์ นะตัวใหญ่มากครับ สิ่งต่อไปนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ผมก็เออลองจับขึ้นมาดูหน่อยว่ามันคืออะไร ผมก็จะขุดขุดมันขึ้นมานะครับ มันคือมันอยู่มันเกาะอยู่บนก้อนหินนะครับ ผมก็เลยขุดเอาก้อนหินขึ้นมา มาขึ้นมาดูว่ามันคืออะไร ผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันคืออะไรนะครับ ผมก็อ่ะเอาวางไว้ที่เดิมนะครับ เอาไปใส่ไว้ที่เดิม แต่มันก็คงไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะครับ มันก็ประมาณนี้แหละครับ แต่พอมองไปข้างๆก็ เอ๊ะมีอะไร มีหอย อันนี้น่าจะเป็นหอยเชลล์หรือเปล่า มันอยู่กันเต็มเลย เหมือนว่าจะเป็นหอยเชลล์นะครับ มันมันอยู่กันเป็นกองๆนะ หอยเชลล์ หอยเชลล์ผมเรียกหอยเชลล์ดำแล้วกัน เพราะผมไม่รู้จักมันนะครับ ตั้งชื่อให้เลยครับ หอยเชลล์ดำ โอเคนะครับ มันก็ เอ้ย อันนี้ หอยสังซึ่งมีปูเสฉวนอยู่ข้างในนะครับ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็มีคนหว่านแหด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเขาได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ในทะเลจะมีปลาอะไรบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ เอ้า เออ ที่มันเป็นปลานิลไม่ใช่เหรอครับ
ก็นี่ครับ
เอาแล้วปลานิลทำไมอยู่ในทะเลครับ
ไม่ไปนี่นี่ก็ว่า ถ้าเออ ปลาน้ำน้ำก้อย
อ๋อ มันอยู่ทะเลก็ได้
ใช่
อยู่ในน้ำก่อยใช่ไหมครับ ปลานิลอยู่ในทะเล นี่พี่โยนให้กากินเหรอครับ ตัวมันเล็กไปหรือยังไงครับ
ไป
อ๋อ เลยโยนให้กากิน นี่ ปลาปักเป้า พี่คัดเอาแต่ตัวใหญ่ๆเลยยังไงครับ
ตัวใหญ่
อ๋อ ตัวเล็กๆก็ให้กากิน มีพิษเหรอ
มาก
มัน
โดนแง่งโดนไอ้นั่นเหมือนปลาดุกอะ
โอ้ย ปลาหมอทะเลแล้วมันกินได้ไหมครับ นี่นี่มีปู มีปูติดมาด้วยนะ เออเนี่ยปู ปูม้าโอ้ยนี่นี่นี่ปูม้า ปูม้าสองตัว เนี่ยปูม้า ปูม้าปูม้าสองตัวติดมา แล้วปลาอะไรกันอยู่ นะโอ๊ยโอ๊ย มีพิษนะเขาบอกว่ามีพิษ ปล่อยลงทะเลไปเอ๊ะ เป็นตัวถ้าตายสิ มันไม่แข็งแรงเลยตัวตัวตัว จะรอดไหมวะ ไม่ชอบ มันไม่รอดอ่ะ สุดท้ายนี้ผมก็ขอโทษด้วยครับที่ไม่ได้พาไปดูนะครับว่าคนหาหอยเขาได้หอยอะไรกัน ผมไม่กล้าที่จะไปขอเขาดูหอยครับกลัวว่าผัวเขาจะมาตีผม ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม